สวัสดีค่ะ นี่นะคะ เราจะมารีวิวลาบูบูที่ทำเองนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะคะ เด็กยังไม่ครบป หนึ่งนะคะ ต้องให้ผู้ใหญ่ตัดเท่านั้น นี่ค่ะ ทุกคนอยากได้สีไหนคะสำหรับหนูหนูอยากได้สีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยนะคะ อยากรู้ว่ามีลาบูบูสีอะไร เพราะหนูชอบสีลาบูโล ได้แล้วค่ะ ไม่มีคำใบ้นะคะ เราจะได้สีอะไร เออ นี้สีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ นี่ เรามาดูกัน อุ้ยอันนี้ เราตัดกันแล้วนะคะ อุ้ยเราได้สีนี้ สีน้ำเงินกับสีฟ้า นี่นะคะ เออ อันนี้ไม่มีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย